นี่แหละ อันนี้แพะเหรอ โน่นแพะร้องดังเหรอ โน่ <laughs> ไหนอ่ะ
หายังที่หล่นตรงนี้
แพะ แพะ แพะแพะร้องยังไง
หายแล้ว
อ้าวแม่ร้องแม่เหรอ <laughs> มีอีกตัวหนึ่งอ้าวแอบแอบแอบไม่ยอมไม่ยอมออกกล้องแอบ <laughs> แพะ แพะภูเขาเหรอทำไมปีนต้นไม้
อันนี้เป็นลิงนะ
เอาเหรอลิง
แพ้ร้องไง
<laughs> ปิงปิงหลบหน่อยพี่ป้องจะหล่น
โอเค หนูมาเพื่อนนะ
โอ้ ค่อยๆทำ ขึ้นเองก็ต้องลงเองให้ได้
แม่หยิบมาว่าจะ